ขอนั่งพักขาแป๊บนึงได้ไหมพี่พี่ปวดขา
ได้ค่ะแม่อ่ะมาเลยลูกค้าต่อกับวีกันเลย กางเกงยีนนะคะ
แม่มันเป็นกางเกงยีนผู้หญิงทั้งหมดขายาวนะคะ
ศูนย์สามสาม
แต่ว่าทรงแบบไหนบ้างเดี๋ยวหนูโชว์ให้ดูเลย
มาเลย
ตัวนี้บอกเลยว่า โรงงานไม่ได้มี
ฮะ
แต่ว่า สั่งโรงงานให้ทำให้โรงงานไม่ได้แบบทำรายการนี้ขายนะแต่หนูสั่งให้เขาทำให้แบบว่าขอสเปคนี้ราคานี้ทำให้ได้ไหม
ใช่ค่ะ บีบมาบีบมา
อันนี้ได้มาประมาณยี่สิบลูกปะ รอบนี้ได้ประมาณยี่สิบลูกนะลูกค้า
ยี่สิบเองเหรอ
ลูกค้าดูทรงดูแบบ กระสอบนี้ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย
เก้าร้อยโอ้
บาทลูกค้าเอาให้ทันนะมันสวยมาก
ย ไม่มันแฟชั่นด้วยนะลูกค้าเนี่ยดูดิ
มันแฟชั่นมันอาจจะไม่ได้แบบ ลิซ่าจ๋าแต่มันก็เป็นทรงที่แฟชั่นนะลูกค้า
เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกค้าห้อยทรงห้อยโซมา เก๋ๆ สวยมากพันเก้าร้อย
เช็คให้หน่อยเหลือเท่าไหร่
โอ้ my god
ยังได้เรื่อยๆเลยค่ะบอสยังได้เรื่อยๆเลย
ทรงดีมาก ขาแบบลิซ่าบอยๆ ลูกค้า เอวสูงนะ <laughs> เออ เหลือแค่สิบหกลูก
โอเค
แต่ว่าเนี่ยพอโชว์หน้าไลน์นะ เดี๋ยวแป๊บเดียวก็หมดแล้ว
จริงๆอะอยากได้เยอะ แต่เขาให้มาเท่านี้
<laughs> ขอมาได้แค่นี้เลย
มีร้อยก็หมดร้อยอะไรกันเนี้ย
จริงแม่ มีร้อยหมดร้อย
ประหยัดประหยัดเลย
ประหยัดจริงพันเก้าลูกค้าโอ้
ลูกค้า ซื้อกับหนูนะพันเก้าส่งรีดได้ส่งรีดสามร้อยบาทราคาเหมารีดให้ทั้งกระสอบนะลูกค้า
ราคาเหมา ใช่แล้วค่ะ ราคาเหมาสามร้อยลูกค้า
ถ้ารีดแล้วจะสวยเลย
มันจะเห็นทรงมากกว่านี้ลูกค้า
มีทรงลิซ่าบ้างปะ
เอพีเจ
เนี่ยในเนี้ยในเนี้ย
มีมีมีติดไปบ้าง หนูว่าน่าจะมีติดติดไปบ้าง
ส่วนใหญ่มันเป็นกระบอกเล็กเยอะเนาะ
ใช่ น่าจะมีติดไปแหละลูกค้า
ขาที่ขาด้วยน้องมายโชว์ขาที่น่าเจอขาขาขาดขาด
ใช่ นี่ น่าจะมีติดไปอะแม้แต่อาจจะไม่ได้เยอะนะ <laughs> เออ เนี่ยมันก็มีพวกขาม้าขากระดิ่งไปด้วยเนาะนะคะ ลิซ่าใดๆใช่
แต่ส่วนใหญ่ที่เห็นนะเหมือนกระบอกเล็กลูกค้าจะเยอะ
นี่นี่กระบอกเล็กกระบอกเล็ก
อ่ะรหัส ซี เอฟ ลูกรีวิวมาก่อนเลย
ๆออ่างห้าสิบสี่ค่ะ
ออ่างห้าสิบสี่ค่ะลูกค้า หนึ่งพันเก้าร้อย บาทลูกรีวิวนะ ลูกใหม่มา
ออ่างห้าสี่ลูกใหม่
ออ่างสามสอง
ออ่างสามสอง
ออ่างสามสองจ้าลูกค้าอ่ะยอยักษ์สามสอง
เอ้ย ยอยักษ์สามสองลูกใหม่นะคะ
ลิซ่าตู้นี้ยังไม่มาเลยลูกค้า รอตู้บูเปิดจองพรุ่งนี้
เออบูบูบู
ตู้บูอ่ะเข้าวันนี้กำลังลงของอยู่ลูกค้าเปิดจองพรุ่งนี้นะคะลิซ่า
บรูบรูบรู
ลิซ่าตู้บูสวย
ใช่ มาเท่าไรหมดเลย หมดตลอดอะ <laughs> ไม่เหลือเลยนะแม่ลิซ่า นะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือราคาแบบไปแบบง่ายๆเลยอ่ะดีพันเก้าลูกค้านะคะ ลูกรีวิวนะ ลูกค้าจ๋า อ๋ออ่างอะไรนะ ห้าสี่ออ่างห้าสิบสี่ลูกค้า
ออ่างห้าสิบสี่
ลูกรีวิวนะ ทรงแบบเออ กระบอกเล็ก ทรงแบบแฟชั่นเลย รวมแบบรวมแบบแม่นี่เห็นปะพวกขากระดิ่งพวกอะไรเงี้ยสีเขาก็จะรวมๆไปเนาะนะคะ ลูกค้าจ๋าออ่างห้าสี่เด้อ
ห้าห้า L ปัง
ห้าห้า L เลิศเนาะอันนี้ประมาณ
ประมาณ
ประมาณ ร้อยได้ไหมจ๊ะเฮ้ยมันสี่สิบโลนี่นะ
ไม่ถึงร้อยประมาณ แปดสิบเก้าสิบ
แปดสิบ อ่าประมาณแปดสิบตัวโดยประมาณลูกค้า
แปดสิบ
ประมาณแปดสิบตัวโดยประมาณนะคะพันเก้าคุณแม่ อันนี้คือจะบอกว่าเอาไปลงนัดนะ
ต้นทุนประมาณยี่สิบสี่บาทลูกค้า
เร็วมาก ถูกอ่ะ เอาดี
ไปขายห้าเก้า
ใช่ เนี่ยสไตล์นี้เลย
แปดสิบ
ขาแบบสวยๆได้เลยค่ะไปแล้วนะแม่
อ่ะโชว์ด้านหลังเลยเดี๋ยวเปลี่ยนงานแล้วนะลูกค้า
ไปแล้วไปแล้วอ๋ออ่างห้าสี่นะคะ รีวิวจ้า สวยเด้อ ลูกค้าพันเก้านะคะพันเก้าคุณแม่นะคะ ราคาคือแบบว่าไปได้เลยนะคะ ทุนยี่สิบสี่บาท
ถูกแล้วต้องทำได้
อ๋อ
เอาขนแกะ
ทุนยี่สิบสี่เฮ้ยนี่อันนี้สวย
ฟีดขนแกะ
อันนี้สวย
เดี๋ยวไปต่อขนแกะให้นะคะ
M L W อะไรสักอย่าง
เบสบอลไปเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆรอหลุดอย่างเดียวเลยแม่
ไปแล้วค่ะ
เอฟได้หกรายการมีส่วนลดไหมหกรายการปกติอะลูกค้าจ๋าถ้าส่วนลดอะจะเป็นเหมือนรายการเดียวสิบลูกอะไรอย่างเงี้ยสามารถแบบดูราคาส่วนลดให้ได้แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเหมือนเอ่องานตู้ตู้แรกมันจะเป็น
อ่า
ตู้แรกราคาถูกแล้ว
ราคา test เนอะแม่เนาะ จะเป็นราคา test จ้ะพี่เชื่อเชื่อหนูเถอะ
ใช่ค่ะ